สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องเมืองโบราณอู่ทอง เชิญรับชมได้เลยค่ะ เมืองโบราณอู่ทอง ประวัติความเป็นมา จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจังหวัดเก่าแก่จังหวัดหนึ่ง อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศไทย มีอายุถึงยุคหินใหม่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปี สืบต่อเนื่องกันเรื่อยมาจนถึงยุคสำริดและเหล็กอายุราว สองพันห้าร้อย ปี ล่วงเข้าสู่ยุคสุวรรณภูมิ ฟูนัน อมราวดี ทวาราวดี ลพบุรี อู่ทอง อยุธยา และปัจจุบันนี้โบราณวัตถุ โบราณสถานที่พบเป็นประจักษ์พยานบ่งบอกว่า จังหวัดสุพรรณบุรีมีอายุสูงถึงยุคหินใหม่จริง ไม่เพียงเท่านั้น จังหวัดสุพรรณบุรียังเป็นเมืองพุทธศาสนาอีกด้วย จากการขุดค้นพบพุทธประติมากรรมทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี จากสถิติพบไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ตั้งแต่สมัยอมราวดีเป็นต้นมาทำให้สันนิษฐานได้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองที่พุทธศาสนาฝังรากไว้อย่างแน่นหนาไม่น้อยกว่า สองพันสามร้อย ปีมาแล้ว ราวพ.ศ. เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ สุพรรณบุรีเดิมมีชื่อว่าทวารวดี ศรีสุพรรณภูมิ หรือฟันธมบุรี ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำท่าจีน แถบบริเวณตำบลรั่วใหญ่ไปจดตำบลพิหารแดง ต่อมาพระเจ้ากาแตได้ย้ายเมืองมาตั้งอยู่ที่ฝั่งฝาของแม่น้ำ แล้วโปรดให้มอญน้อยไปสร้างวัดสนามชัย และบูรณะวัดลานมะขวิดหรือวัดป่าเลไล ชักชวนให้ข้าราชการจำนวน สองพัน คนบวช จึงขนานนามเมืองใหม่ว่า สองพันบุรี ครั้งถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง ได้สร้างเมืองมาทางฝั่งใต้หรือทางตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ชื่อว่าเมืองอู่ทอง จวบจนสมัยขุนหลวงพังงั่วนี้จึงเรียกว่าชื่อว่าเมืองสุพรรณบุรีนับตั้งแต่นั้นมา
การตั้งถิ่นฐาน ในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีพบร่องรอยหลักฐานประกอบกิจกรรมของมนุษย์มาแล้วไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ปี ได้พบหลักฐานประเภทเครื่องมือหินขัด เครื่องมือโลหะหินเผา ลูกปัดแก้ว ลูกปัดหิน เครื่องประดับโลหะประเภทต่างๆ และเศษภาชนะหินเผารูปทรงต่างๆ กระจายอยู่ทั่วไปทั้งพื้นที่จังหวัดในเขตอำเภอต่างๆ เช่น อำเภออู่ทอง บ้านท่าพระ บ้านท่าม่วง ในตำบลขอบคลา อำเภอเมือง ที่บ้านดอนระฆัง บ้านม่วงงาม ในตำบลลดหลิ่งชัน ที่บ้านสนามคลี บ้านหัวโคก ในตำบลสนามคลี และที่บ้านหนอนดอนมะดอก บ้านหนองปรือ ในตำบลสระแก้ว อำเภอดอนเจดีย์ ที่บ้านหนองนา ในตำบลไร่รถ ที่บ้านคอนตา บ้านกรวด ในตำบลหนองสาหร่าย และที่บ้านหนองหญ้าปล้อง บ้านหนองสะ ในตำบล ดอนเจดีย์ อำเภอสองพี่น้อง ที่บ้านดอนกระเบื้อง ในตำบลทุ่ม และที่บ้านดอนมะนาว ในตำบลต้นตาล อำเภอเดิมบางนางบวช ที่คูเมือง ในตำบลทุ่งคลี
จากการศึกษาลักษณะทางภูมิศาสตร์ พบว่าเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว บริเวณพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีตอนล่างเคยเป็นชายฝั่งทะเลมาก่อน แนวชายฝั่งทะเลได้ถอยร่นออกไปดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้เอง ชุมชนโบราณกระจายอยู่ทั่วพื้นที่จังหวัด สิบเก้า แห่งด้วยกัน ในเขตอำเภอต่างๆ ดังนี้ อำเภอดอนเจดีย์ ชุมชนโบราณบ้านสระกระโจม ในตำบลสระกระโจม ชุมชนโบราณและหินแลง และชุมชนโบราณบ้านสำนักโก ในตำบลไร่รถ ชุมชนโบราณหนองหลอด ในตำบลดอนเจดีย์ ชุมชนโบราณบ้านหนองขนาม และชุมชนโบราณบ้านกรวด ในตำบลหนองสาหร่าย อำเภอบางนางบวช มีชุมชนโบราณบ้านอ่าวกระทุ่ม ในตำบลปากน้ำ ชุมชนโบราณบ้านคูเมือง ในตำบลทุ่งคลี และชุมชนโบราณบ้านเขาพระ ในตำบลเขาพระ อำเภอเมือง มีชุมชนโบราณบ้านโพธิ์ตะวันออก ในตำบลบ้านโพธิ์ ชุมชนโบราณบ้านบางกุ้ง ในตำบลบางกุ้ง ชุมชนโบราณบ้านหนองหิน และชุมชนโบราณบ้านหนองบัว ในอำเภอตลิ่งชัน อำเภอศรีประจัน มีชุมชนโบราณวัดเสาธงทอง ในตำบลมดแดง อำเภอสามชุก มีชุมชนโบราณเนินทางพระ และชุมชนบ้านลานสิงห์ ในตำบลบ้านสระ อำเภออู่ทอง มีชุมชนโบราณบ้านดอนทอง ในตำบลจระเข้สามพัน โดยชุมชนโบราณบ้านหนองดอนกอก ในตำบลบ้านโขง เมื่อพิจารณาจากที่ตั้งของบรรดาชุมชนโบราณดังกล่าวจะพบว่าส่วนใหญ่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มของแม่น้ำหรือลำน้ำต่างๆ ซึ่งมักจะตั้งอยู่บริเวณที่เคยเป็นริมชายฝั่งทะเลเดิม ทำให้ง่ายต่อการรับกระแสวัฒนธรรมกับชุมชนภายนอก จากนั้นด้วยตำแหน่งของที่ตั้งที่เหมาะสมซึ่งอยู่ระหว่างเส้นทางของกระแสวัฒนธรรมจากอินเดียและจีน นับได้ว่าเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญอีกสองแห่งของโลก
สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สุพรรณบุรีเคยมีมนุษย์เข้ามาอาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบบสังคมเกษตรกรรม เป็นลักษณะสังคมที่คล้ายมาจากสังคมเร่ร่อน แบบหาของป่าล่าสัตว์ในบริเวณพื้นเมือง ทางภาคตะวันตกเป็นที่สูงและภูเขาลงมาสู่พื้นราบเพื่อประกอบการเกษตรกรรมและรวมกลุ่มเป็นชุมชนขึ้น โดยยังมีการสืบทอดเครื่องมือเครื่องใช้บางอย่าง ประเภทเครื่องมือหินและได้พัฒนาใช้เครื่องมือโลหะในระยะต่อมา หลักฐานส่วนใหญ่ที่พบในสมัยนี้ มีหลายอย่างด้วยกันคือ ขวานหินขัด แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง ขวานหินขัดรูปแบบปลายมน คือมีปลายข้างหนึ่งที่เป็นด้านคมจะมีขนาดใหญ่ และจะเรียวไปยังปลายอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะมนพบมากในเขตอำเภออู่ทอง สอง ขวานขัด ขวานหินขัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือมีขนาดเล็ก ด้ามที่เป็นคมขวานและด้านสันขวานมีขนาดเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน สาม ขวานหินขัดด้านข้างเป็นสัน คือจะมีรอยฝนที่ปลายขวานทั้งสองข้างหรือข้างเดียว ส่วนปลายคมเป็นสันโค้ง สี่ ขวานหินขัดแบบมีปา คือ แบ่งออกเป็นสองแบบคือชนิดคมขวานสั้นแต่กว้าง และชนิดคมขวานยาวแต่แคบ
เครื่องมือที่ทำด้วยกระดูกหรือเขาสัตว์ มีลักษณะรูปร่างคล้ายฉมวก ทำด้วยเขาสัตว์เป็นเงี่ยงใช้สำหรับจับสัตว์ พบที่บ้านดอนระฆัง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง แวดินเผาเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับปั้นด้ายเพื่อเป็นเส้นใย พบมากในทุกแหล่งโบราณคดีของสุพรรณบุรี เครื่องมือโลหะเป็นพวกขวานสำริด ฉมวกสำริด และใบหอกสำริด พบที่แหล่งโบราณคดีบ้านดอนคา ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ เครื่องประดับต่างๆ ได้แก่ กำไลสำริด ลูกกระพวน ต่างหู และลูกปัดต่างๆ แหล่งลูกปัดสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ส่วนใหญ่กระจายอยู่บริเวณอำเภออู่ทอง ภาชนะดินเผาจะพบทุกแหล่งโบราณคดี รูปแบบส่วนใหญ่ที่พบมากที่สุด ได้แก่ภาชนะทรงหม้อปากผาย ซึ่งถือเป็นเครื่องใช้สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน
ขอบคุณที่รับฟังและรับชมจนจบนะคะ